เพื่อนเก ทับ
ขอบคุณครับ น้องครับพี่ได้แก้วแล้ว
เพื่อนจ้า
เฮ้ยกิฟแก๊งมาเนี่ย
ใช่
ผมไม่เจอนาน10 กว่าปีหน้า เหมือนเดิมเลย แทบจำไม่ได้ไม่เจอกัน10 กว่าปีเป็นไงบ้าง เราสบายดีมากเลยรู้ไหมโอ้โหเราเนี่ยจากเด็กหลังห้องนะ ตอนนี้เป็นเทรนเนอร์ train ไฮโซเนี่ยเงินเดือนหนึ่งอ่ะอย่าบอกใครนะเป็นล้าน เอ้ยแล้วพักอยู่แถวไหนเนี่ย เราอยู่นี่เลยเนี่ยคอนโดเนี่ยสูงลิ่วตากผ้าที่คอนโดอ่ะวันนั้นลมพัดแรงมากผ้าปลิวเราต้องรีบลงลิฟต์ไปใช่ไหมรู้ไหมรออยู่ข้างล่าง2 วันผ้ายังไม่ตกถึงพื้นเลยแต่สบายดีใช่ไหม
สบายดีจ้ะ
ความรักอ่ะมีแฟนยังเนี่ย ไอ้
เฮ้ย พวกนาย นีโอใสกิฟแก๊งใช่ไหม
ตะวันฉุย
ไม่ได้เจอตั้งนานนมโตขึ้นเป็นกองเลย ไม่เราหมายถึงไม่ได้เจอตั้งนานนมโตขึ้นเป็นกองเลย
อ๋อ
เฮ้ยพูดโห แขนนายแข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ยจำนวนการหดตัวของกล้ามเนื้อด้วยสูตร x เท่ากับซิกมา f กำลัง2บวก 6.2 คูณ 10กำลัง3นายน่าจะมีความสามารถในการรับแรงกดได้ประมาณ 2,500 นิวตันต่อตารางเมตรอะ
เอ้ยแต่แขนนายก็ ดูแข็งแรงใช้ได้นะเนี่ยนายไปฟิตกล้ามเหรอไปเล่นกล้ามเหรอ
ไม่ได้แอบเราไปตรงๆเลย นี่ขนาดเราเป็นแค่นักวิทยาศาสตร์นะ เทรนเนอร์แท้ๆเลย ยังพอกับเราเองเหรอ
ปกตินายวิดพื้นเนี่ยเซตหนึ่งได้เท่าไหร่เหรอ
ของฉันคือ100 ครั้ง อาจจะฟังดูน้อย แต่ใน 20 วินาทีนะ
นี่มันกำลังเกทับกูยอมไม่ได้มึงพยักหัวทำไมเนี่ย
ฟังมึง ตอบโต้
กูคุยคนเดียว
ตอบรับอ๋อ
100 ครั้งใน20 วินาทีของฉันเนี่ย120 ครั้งใน15 วินาที
โอ้ เราได้ 140 แม็ก
ฉันว่าฉันได้ประมาณ150
แต่ถ้าเราทลายขีดจำกัดเราจะได้ 160
มาวัดกันเลยดีกว่าไหมว่านักวิทยาศาสตร์หรือนักวิดพื้นใครจะชนะ
เออ ก็มาเลยดินางอ่ะ
ไม่ดูหน่อย
มันเอา แต่นายสามารถทำแล้วตบมือไปด้วยได้หรือเปล่าล่ะ ฉันทำได้ นี่นะนี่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 นะ
พอดีว่าฉันทำได้ประมาณ2 ที
นายเป็นอะไรหรือเปล่านายโอเคใช่ไหม
เจ็บ แต่ฉันไม่ยอมนายหรอก
งั้นก็มากันเลยดีกว่า 1,252 แล้ว นายหมดแล้วเหรอ เรายังโอเคอยู่
ผมน่าไปถามเลยชีวิตกูบังคับแต่คนอื่นทำเหนื่อยชิบหายเลยว่ะแต่นายเหนื่อยแล้วเหรอ
เราไม่ได้เหนื่อย เราไม่ได้พักเข่า งั้นวิดพื้นเราว่าเสมอเราแข่งกินข้าวกันดีกว่าไหมล่ะ
ฉันว่ากินข้าวฉันก็พอไหวนะ
งั้นยืนคุย
โอเค
เราแชมป์กินจุ๊บติดต่อกัน3สมัยน่ะแล้วนายล่ะ
เราเป็นนักกินจิ๊บ
งั้นพวกเราไปกินด้วยกันได้แต่เธอจะไปได้เหรอ
เธอกิน
จุ๊บ
เธอกิน
จิบ
กิน
จุ๊บ
กิน
จิบ
จุ๊บจิ๊บ ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ไปกันเถอะไป
พูดอะไร สลือมากเลยอะไม่เลิศเลยอะ
จะถามตั้งนานแล้วอะไรเนี่ย
วิตามินไงคะ ดริปวิตามินมันเลยทำให้พี่ปุกได้นี่ไงพี่กระปุกเยี่ยวมาก อะ
อุ้ยตอนนี้เริ่มลดแล้วนะเอาเยี่ยวฉันไหม พวกผู้ชายโรงเรียนเราใช้แต่กำลังทำอะไรเหมือน not have education อะน้องกระปุก
จริงมันไม่เลิศเลยคือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการศึกษาของฉันนะ
ยังไง
คือฉันเพิ่งจบปริญญาเอกด้านความงามที่นิวยอร์กก็เดี๋ยวฉันจะไปต่อนะคะด็อกเตอร์สาขาการดูแลสุขภาพที่ออสเตรเลีย
ฉันจบป.จัตวาจ้ะจาก United Condom Kingdom เอา Kingdom
เราจะไม่เกทับกันเพราะเราเป็นพวกเดียวกัน
เอา
you know
นั่นน่ะสิ
เราไปลุยกันมันต่อ
ไปค่ะป.เอกแล้วก็ป.จัตวา
ฝากถือด้วย ไป
โอ้ยไม่มีความรับผิดชอบเลย
ไฮหนุ่มๆ
อ้าว
อ้าว
ไฮ นี่มัน
จำไม่ได้เหรอแซมมี่กระปุกห้องควีนไง
กระปุกกับแซมมี่สวัสดี
วิไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่พวกเธอสองคนดูหน้าตาหมองๆนะคืออายุ30แล้วอะทำไมไม่แบบดูแลตัวเองให้เหมือนพวกเราสองคนบ้างล่ะดูสิหน้าเราสองคนอะยังเด้งอยู่เลยเนาะ
หน้าเด้งงั้นเหรอ
อือหือ
ขอโทษนะนี่คิดว่าเราไม่ได้ดูแลตัวเองงั้นเหรอ เราก็มีรูทีนของเราเหมือนกันอยากจะฟังไหมล่ะ
อ่ะลองพูดมา
ทุกๆ15 วันเราจะดริปผิวด้วยกรดวิตามิน A เราก็จะบำรุงหน้าด้วยสารสกัดจากไข่ปลาดุกอุยเราก็ต่อด้วยมาร์กหน้ายางมะตอยเสร็จแล้วก็ทากันแดด SPF 50 ล้าน
นี่จะบอกให้นะไอ้เรื่องพวกเนี้ยอย่ามาเวอร์ ฉันทำมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นหัตถการนั้นที่เกิดบนโลกนี้ฉันทำเป็นคนแรกเสมอ หัวจะหลดเท้าไม่มีอะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติหรอก
เป็นธรรมชาติอยู่นะ หน้าแข็งมันหินเลย
แกไม่มีสิทธิ์เลยรู้ไหมเพราะอะไร
ไม่มี เพราะอะไร
หน้าแกยังกะลาแบแบ
เขากำลังด่านายว่านายหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวลูกชั่วตัวอุบาทมากอะ
นายเข้าใจผิดแล้วล่ะ
ทำไมเหรอ
เขากำลังชมเราหน้าเราแพง
อ๋อ
ไอ้ลาแบ้แบ้สมัยนี้เนี่ยตัวละเป็นล้านนะ
อ๋อการที่เขาบอกหน้าเหมือนลาแบแบ้ก็คือชม
มันเอาไปแล้วอย่าเดี๋ยวนี้นะมันต้องคลายเบเบ้
ที่จริงเราก็มีตัวนี้อยู่5ตัวเหมือนกันเราได้มาจากนิวยอร์กจริงๆมีมากกว่านั้นด้วยแต่ว่าตอนไปกินข้าวก็เผลอแบ่ง Waitress ที่ restaurant ไปแล้วพอ6ตัวก็เลยเหลือแค่5ตัว
ก็แค่นิวยอร์กฉันนี่เรียกวินไปอังกฤษทุกวันค่ะนี่เพราะฉันมี husband ที่หล่อและรวยและเป็นสายเปย์ที่สุดโอ้เครื่องประดับนี่ฉันมีนาฬิกา10 เรือนแหวนเพชรอีก30 วง เตียงที่นอนนะยังเป็นเตียงทองเลย
ทำยังไงอะเฮ้ย นายเด็กเนิร์ดกำลังขึ้น
ใจเย็นเพื่อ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 นนั่งสตินั่งสตินั่งสติ
เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นเพื่อน
เฮ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ
นี่ แม่เธอปะเนี่ย
ไม่ใช่แม่
เอาใครอ่ะ
เพื่อนกันไงคะ จำกันไม่ได้แล้วเมื่อกี้พูดอะไรกันนะคะได้ยินว่าอะไรทองทอง
ไม่มีอะไรมากหรอกพวกเราก็แค่อัปเดตกันถึงชีวิตของเด็กห้องคิงห้องควีนน่ะว่าใครมันจะ success กว่ากัน
เรียนนี้จบได้ผัวมาก่อนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันไหมอัปเดตชีวิตกันที่ห้องอาหาร
ห้องนั้นใช้ไม่ได้หรอกเขาใช้ได้แต่พวก government กับ prime minister เราจะไปได้ไงเรา
จองไว้หมดแล้วไง ถ้าไม่เชื่อก็ตามมา
ตามไปดูมันจองจริงเปล่า มีเมนูนี้ด้วยเหรอทำไมไม่เห็นเห็นเลย
ก็ฉันไปทำแยกมาไงฉันไม่ค่อยชอบกินของจืดชืดน่ะอันนี้มาม่ารสต้มยำกุ้งฉันชอบที่สุดเลย อย่างพวกเธอคงไม่เคยได้กินกันหรอก
เคยกินสิทำไมจะไม่เคยกินล่ะเมนูเนี้ย
ปกติพวกเธอกินกันยังไงหรอเพราะปกติ my husband ป้อนตลอดเลยอะ
โอ๊ยนี่เพื่อนเองจะเกกันทุกเรื่องเลยเหรอพอก่อน
คะ
เป็นไงมาไงบ้างชีวิตช่วงเนี้ยอัปเดตหน่อยสิ
ช่วงนี้ in love ค่ะ แล้วความรักเป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ตอนนี้
ฉันก็กำลังจะแต่งงานตอนนี้กำลังหาแหวนเพชรพันกะรัตโอ้โหไปเป้า
พันกะลัด เองเหรอ เดี๋ยวนี้ต้อง1 ล้านกะลัดนะนีโอ แล้วเต้ล่ะ
ตอนนี้เป็นเพราะเราเองต่างหากที่ยังไม่ได้โฟกัสเพราะเรามัวแต่หมกมุ่นอยู่กับตัวเลขแล้วก็คริปโตน่ะ
สมัยเนี้ยเขายังเล่นคริปโตกันอยู่หรอ ปกติมันต้องเล่นแบบทองละปะบาทละ50,000อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ยลืมแนะนำตัว แฟนนะคะพอดีว่าเลิกกองเมื่อไหร่เขาก็จะแวะที่ร้านทองแล้วเขาก็จะซื้อมา เต็มไปหมดเลยนะคะ <laughs> อะฮะ
ฉันก็มีแฟนเป็นดาราจ้ะระดับพระเอกซีรีส์เกาหลีแล้วก็รวยมากจ้ะ
พระเอกเกาหลี
ถูก
เองเหรอ <laughs> แฟนเราแบบดาราฮอลลีวูดอะแก
My husband
ใช่โชว์
เป็นดาราฮอลลีวูดเหมือนกันค่ะ
baby รู้จักแน่นอน
อันนี้ help me please
บอลลีวูดนะ อินเดียเลยแหละอันเนี้ย
มึง มันเกทับพวกเราทุกคนเลยว่ะ
มึง เอาไงดีวะ
มึง ปล่อยให้มันเกสุดทางเลย มึง ทางนี้ มึง ไม่ได้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะทำงานอะไรหรอ
ฉันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะสามีฉันนะทำให้แล้วฉันก็นั่งนับเงินอยู่เฉยๆ ใช่
ซ้อมเป็นผู้ป่วยติดเตียง
น่าอิจฉา
ไม่มันเป็น feel แบบนางเอกไง ที่แบบต้องนอนแบบ
อ๋อเจ้าหญิงนิทราปะ
แล้วก็จะมีคนรับใช้มามาร์กแขนมาร์กขามาร์กหน้า
อันนี้มาร์กแล้วเนาะ
เอออันนี้ด่า ปะ
เพื่อนเขาถามเฉยๆ
อ๋อถามเฉย
แบบอันนี้มาร์กแล้วใช่ไหมเขาแกดูสวยมาก ฉันอยากได้ผิวหน้าแบบแก
แบบนี้ใช่ไหมหุย limited เลยนะเนี่ยหัวฉันชอบ เพื่อนเขาพูดกันนี่แกงเขาจะไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยเหรอ
ค่ะ อ๋อมารับแล้วเหรอคะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วว่าพอดีคุณพ่อส่งคนมารับแล้วอ่ะไปแล้วนะ
โอเคโอเค
บ๊ายบาย
ทุกคนยินดีที่ได้รู้เรื่องทุกคนนะ
ไว้อัปเดตกันนะ
กิบแก๊งเธอเป็นใครกันแน่น่ะ
แกเมื่อกี้หรือกู้ภัย
ไม่ใช่เป็นทอส่วนตัวเลย
กิบแก๊งเป็นใคร
ก็เขาไม่เคยบอกอะไร
ทุกคนข้อมูลจากวิกิพีเดียเขาบอกว่า กิบแก๊งคือว่าที่พันตำรวจโทด็อกเตอร์นายแพทย์หญิงหม่อมหลวงระพีพันธ์โรเรสณอยุธโยนครินทร์อดีตนักวิทยาศาสตร์ผู้สร้างหมู่บ้านเดี่ยวที่ดาวอังคารแชมป์นักเพาะกายชั้นสูง30 สมัย
แชมป์โอลิมปิกสาขาคณิตศาสตร์ระดับระบบสุริยะ ปัจจุบันแต่งงานกับเซอร์คริสโตเฟอร์โรเรสเจ้าชายแห่งราชวงศ์อังกฤษ ทำให้กิฟแก๊งเป็นวีรสตรีผู้เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก
มูลค่าทรัพย์สินกว่า1 ล้านล้านมยมก6 ตัว
ชีไม่เคยพูดอะไรเลย
ไม่คือถ้าชีพูดแต่แรกเราจะได้เงียบไง
ว่าล่ะ มันไม่เคยเกทับใครเลย
กิบแกง รอฉันด้วยจะไปด้วย
เราก็ไปด้วยดิ
กิ๊บแกงหมดยัง